ใช่ผมใช่ไหมท่านทีมแอนวันเขาก็เป็น คล้ายๆเป็นเป็น ambassador ของ ยู เอ็น ใช่ไหมท่านมี Friend of the World Rosary ผมเข้าใจว่าท่านท่านผู้ว่าเองก็เป็นหนึ่งใน Friend ก็อยู่ ด้วย
Rail Safety เนี่ยจริงๆคำว่า Rail Safety ค่อนข้างกว้างเลย มีได้หลายอย่าง อาจจะเป็น สไลด์ถัดไปค่ะ ภารกิจหลักของเขานะคะ ที่เขาอยากจะมากรุงเทพเนี่ยก็คือเขาจะมา launch แคมเปญนี้ ซึ่งแคมเปญเนี่ย
แต่เขาแต่เขาพูดว่าท่านอยู่ใน Friends of อะไรเขาด้วยใช่ไหมท่านอยู่ด้วยใช่ไหมท่านผู้ว่าอยู่ด้วย ก็เลยสืบเรื่องว่าเป็นเป็นเป็นเรื่องของโปรเจกต์นี้ใช่ไหม
มาแล้วแล้วเนี่ยทางทาง ยู เอ็น เอง Special Envoy ของทางจอห์นคอร์สเนี่ยก็อยากที่จะเข้ามาร่วมมาร่วมร่วมประชุมกันในการจัดงานครั้งนี้ ซึ่งเป้าหมายที่เราตั้งไว้คือช่วงประมาณเดือนตุลาคมครับก็วันนี้จะมีทางพมมีทางกทนซึ่งวันนี้เองเนี่ยผมอยากจะให้ทางรัฐมนตรีจิราพรนะครับ ซึ่งท่านเองก็คุมในเรื่องของตัวสคพอยู่ด้วย
ขอบคุณค่ะ อ่าขอสไลด์ถัดไปเลยค่ะ มินขออนุญาตเล่าให้ฟังนิดนึงนะคะสำหรับคนที่อาจจะยังไม่ได้รู้จักโครงการนี้มาก่อนนะคะ ยานพาหนะอะไรอย่างนี้เองเลยด้วย แต่ตรงเนี้ยเท่าที่เราเข้าใจว่าที่จุดโฟกัสของทางหนึ่งก็คือตัวอ่า อ่าค่า safety belt ตัวที่สองก็คือเขามีอ่า ยู เอ็น อ่า อ่าเรียกว่าอะไรดี ยู เอ็น อ่า